สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ GOTJISIRI CH Channel ครับนำท่านผู้ชมทุกท่านครับชมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษนะครับ มาดูเกมที่ King Power Stadium ครับ Leicester City ครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ Manchester United นะครับ วันนี้ในส่วนของการบรรยายครับท่านผู้ชมอยู่กับผมแอดมินก๊อตจินะครับทำหน้าที่เป็นผู้บรรยายนะครับ ตารางคะแนนตอนนี้นี่เลสเตอร์อันดับสามครับห้าสิบสามคะแนนครับลงเล่นยี่สิบเก้านัดส่วนแมนยูไนเต็ดเนี่ยยี่สิบเก้านัดเก็บไปได้สี่สิบห้าคะแนนนะครับ ก็ทั้งคู่ลุ้นพื้นที่ ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ วันนี้มาเจอกันมาดูว่าเป็นอย่างไรครับสิบเอ็ดตัวจริงครับเริ่มฝั่งเลสเตอร์ครับประตูเป็นแคสเปอร์ชไมเคิลครับแผงหลังมีริคาโดเปเรราจอห์นนี่อีแวนส์นิโคลัสซอนยูนชูเบนชินเวลครับแดนกลางเป็นยูริเทเลมันส์วินเฟเอดิดี้แล้วก็เจมส์เมดิสัน และตัวรุกเป็นอายุเซ่เปเรสเจมี่วาร์ดี้แล้วก็แฮร์รี่บาร์นส์นะครับ มาในระบบ สี่ สาม สาม ครับของฝั่งเลสเตอร์ซิตี้ นัดแรกที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนี่แมนยู ชนะเลสเตอร์ได้หนึ่งต่อศูนย์นะครับฝั่งแมนยูบ้างครับสิบเอ็ดตัวจริงครับประตูเป็นดาวิดเดเคอาร์ครับแผงหลังมีอารอนวานบิสซากาลิโกลินเดเลฟแฮร์รี่แม็กควายลูกชอครับ กลางคู่เฟร็ดกับเนมิยามาติสเมสันกรีนวูดบรูโน่เฟรนเดสแดเนียลเจมส์นะครับ เป็นกลางรับแล้วก็หน้าเป้าใช้อองโตนี่มาเซียลนะครับ
Thank you for attending the King Power Stadium.
อ่าครับ
Enjoy the match.
เกมกำลังจะเริ่มครับ เลสเตอร์นะครับจะเป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อนนะครับ ทั้งคู่ก็มาในชุด เก่งของพวกเขานะครับ เอาครับเกมเริ่มครับ บอลอยู่ที่ซอนยุนชูให้มาเอดีดีครับ เทเลมันส์ อืมให้ตรงนี้ติดเฟร็ดนะครับลูกชอให้มาเจมส์ เฟร็ดครับโรโน่ยาวไปแล้วครับติด ทางด้านเทเลมันส์บอลอยู่ที่เฮฟวี่บาร์นส์ เมดิสัน ให้เทเลมันส์ ย้อนกลับไปให้อีแวนส์เจอทีมเก่านะครับจอห์นนี่อีแวนส์ ริคาโดครับเทเลมันส์ให้เอดีดี ทางขวาอายุเซเปเรส เทเลมันส์อายุเซย้อนไปที่เอดีดีครับเทเลมันส์ อีแวนส์ให้มาเอดีดีเทเลมันส์ เมดิสันครับให้ที่เฮฟวี่บาร์นส์ ทางซ้ายเป็นชินเวล ชินเวล ไม่ผ่านบาบิสซาก้าครับแล้วบอลของแมนยูครับกรีนวูด ซันกรีนวูดไปแล้วครับกรีนวูดกรีนวูดไปด้วยความเร็วแล้ว ชะลอแล้วก็พลิกให้เฟร็ดบรูโน่เฟรนเดส โดนเบียดกับซนยุนชูรูปร่างใหญ่กว่าก็เอาบอลกลับไปได้ครับบอลอยู่ที่เฮฟวี่บาร์นส์ ชินเวล เอดิดี้ครับให้มาที่เฮฟวี่บาร์นส์ เอดิดี้ บาร์นส์ย้อนมาเอดิดี้ ชินเวล เอ็นดีดี สั้นๆกับวาร์ดี้นะครับเมดิสัน วาร์ดี้ปล่อยให้เอดิดี้วาร์ดี้ทางซ้ายชินเวล บอลของเลสเตอร์อยู่นะครับวาร์ดี้ให้เฮฟวี่บาร์นส์ บาร์นส์ไหลเข้าในแล้วให้เทอร์เลมันส์ หรือเทอร์เลมัน ไปไปเองแล้วให้กับวาเป็นเมดิสัน แต่ว่าไม่ผ่าน เด เค อาร์ ครับ เซฟครั้งแรกครับของ เด เค อาร์ ครับแล้วก็เป็นโอกาสจบครั้งแรกของเลสเตอร์ด้วยมาใหม่ครับเลสเตอร์ บาร์นส์เอ็นดีดีให้มาชินเวล เอ็นดีดี ย้อนกลับมาที่ซนยุนชูครับเทอร์มันส์ เจเมดิสัน ย้อนกลับไปให้อีแวนส์ เมดิสัน ทางขวา ไม่ผ่านลูกชอครับทางด้านอายุเซเปเรส เจมส์ ลูกชอครับย้อนกลับไปให้แม็กควาย มาติสบรูโน่เฟรนเดส ให้เฟร็ดนะครับบรูโน่มาเซียล โยกแล้วก็ ยังได้อยู่ครับ มาเซียลมาเซียลแล้วไหลไหลทุกช่องมาที่เฟร็ด แต่ว่าโดนสกิดนิดนึงจากซนยุนชูนะครับแล้วก็บอลไปเข้ามือทางด้านแคสเปอร์ชไมเคิลครับ เมดิสันครับให้เฮฟวี่บาร์นส์เมดิสัน บาร์นส์ มาที่เมดิสันย้อนกลับไปครับเอดิดี้เมดิสัน เอดิดี้ครับให้มาวาร์ดี้ ทรมันส์ย้อนมาให้เอ็นดีดี ทางขวาขวามายูเซเปเรส เทอร์มันส์ เทอร์มันแล้วไหลให้กับวาร์ดี้โอ้โห หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับเลสเตอร์ขึ้นนำครับ จากวาร์ดี้โอ้โหสอดขึ้นมาแล้วก็ยิงเข้าไปเลยครับเลือกเสาแรกนะครับทางด้านเจมี่วาร์ดี้ครับเอาละครับเลสเตอร์ออกนำไปแล้วครับ โอ้โห ดูจังหวะให้เทอร์มันสับแล้วก็ วาร์ดี้วิ่งสอดขึ้นมาเลยครับ ไม่ต้องแตะยิงเข้าไปเลยครับโอ้โหเอาละครับเลสเตอร์ขึ้นนำครับ นาทีที่ ยี่สิบสี่ ครับ เป็น เลสเตอร์ที่ได้ประตูขึ้นนำไปก่อนนะครับ
Leicester City goal! Number nine, Jamie
แมนยูก็ต้อง
Vardy.
พยายามหาจังหวะตีเสมอให้ได้นะครับ ตอนนี้โดนนำไปก่อนแล้ว มาติส เอาซ้ายที่แดเนียลเจมส์ บรูโน่ ไม่ผ่านอายุเซ่เปเรสครับย้อนไปที่ริคาร์โดเปเรรา เอดิดี้ เทเลมันส์ บาร์นส์ครับ มาที่เทเลมันส์ มาที่เมดิสัน ปั่นข้ามมา อายุเซ่เปเรส อาโยเซ่เปิดติดลินเดเลิฟ แล้วมีเมดิสันหนุนมาให้วาร์ดี้ แล้วกลับไปที่เมดิสัน โอ้โห เดเคอาร์ super save ครับ โอ้ กดเต็มๆเลยครับ เจมเมดิสัน ดูครับ เต็มข้อเลยครับ ด้วยซ้ายของเจมเมดิสันครับ แต่ว่า เดียก็บินปัดได้ครับ ลูกเตะมุมของเลสเตอร์นะครับ ลุ้นเอาประตูที่สองครับ เดซันเปิดโค้งมาเอ็นดี้โขกแล้วโอ้สองศูนย์เลยครับโอ้บอลกดลงพื้นโอ้โหโอ้เป็นจอห์นนี่อีแวนส์นะครับโอ้ น่าจะฉลับเดี๋ยวต้องดูภาพช้ากันอีกทีแต่ตอนนี้ สองศูนย์ ไปแล้วครับโอ้โห จากลูกเตะมุมนะครับ โอ้น่าจะนี่ครับ เอ็นดี้โขกถึงก่อน แล้วน่าจะสกิดนี่ครับโอ้โหสกิดนิดเดียวครับของทางเจนนี่อีแวนส์ครับยิงทีมเก่าครับโอ้โห สองศูนย์ เลยครับโอ้โห ขึ้นมานาทีที่สามสิบครับ เพียงแค่หกนาทีครับ เลสเตอร์ได้ลูกที่สองครับโอ้โหน่าจะ งานงอกเลยครับแมนยูตอนนี้
Goal for Leicester City, number six, Johnny Evans.
เรเจมส์ วาร์ดี้บังแล้วก็ย้อนไปที่เอดิดี้ครับเทอร์มัน ไปมาขายเป็นว่า เลสเตอร์ได้ใจแล้วครับตอนนี้เมดิสัน บาร์เมดิสัน ไม่แม่นนะครับติดวาบิซาก้ากินวูดครับบรูโน่เฟรนเดสให้มาติสบรูโน่ย้อนไปที่เฟร็ด เฟร็ด วาง น้ำหนักได้ครับเดนิเจมส์ เจมส์ จ่ายย้อนมา ลูกชอสั้นๆกับเจมส์ไม่ผ่านที่คาโดแต่ว่าลูกชอไปปั๊มมาได้ลูกชอไหลให้ดานิเอลเจมส์ทางซ้ายเจมส์ไหลสั้นๆให้กับทางลูกชอปั่นนิดฉลับ <laughs> สนุกเคียวออกมาแถวสองเฟร็ดบรูโน่ให้ที่เฟร็ดนะครับเฟร็ดไหลที่บรูโน่เฟรนเดสบรูโน่ จ่ายย้อนมาไม่มีจังหวะเปิดครับมาติส แล้วไหลทุกช่องเฟร็ด แล้วเปิดมา <laughs> ติดเทอร์มันครับอ่า ก็ไม่ได้จบครับทางแมนยู อีเวนส์ เทเลมันส์ครับมาที่ริคาโด เทเลมันส์ย้อนมาริคาโด เทเลมันส์ อีเวนส์สั้นๆกับริคาโดครับอีเวนส์ เทเลมันส์ อีเวนส์กับริคาโดเล่น สั้นๆขึ้นไม่ได้ครับเลสเตอร์ ริคาโด อีเวนส์ โอ้ยังโดนบีบยังได้พื้นที่เดิมแล้วก็งัดออกมาได้ครับเอดีดี โดนบีบครับชไมโคชไมโค หัวขึ้นหน้ามาครับ วาร์ดี้หม่งได้ ห้าสิบห้าสิบได้ครับวาร์ดี้ ได้อยู่วาร์ดี้ย้อนมา เอ็นดีดี
The fourth official has indicated there will be a minimum of two minutes of added time.
แล้วลูกช อดัก ขึ้นหน้าไม่ได้ครับ เลสเตอร์ อ่าครับบอลของลูกชอไม่ผ่านที่คาโดบอลออกข้างครับ ลูกทุ่มของแมนยูชอทุ่มมาเจมส์ ชอบไปที่บรูโน่เฟรนเดสแล้วเปิดโอ้ล้ำหน้าก่อนแล้วครับบรูโน่เฟรนเดส นี่ครับตวัดให้นิดเดียวครับ จังหวะล้ำหน้าของบรูโน่เฟรนเดส ฟรีคิกของเลสเตอร์ชเมโคเปิดมา แล้วก็จบครึ่งแรกครับ เลสเตอร์ซิตี้ครับ นำ manchester united สองประตูต่อศูนย์นะครับ อันนี้เป็นการมาร์กตำแหน่งของบรูโน่เฟรนเดสนะครับ วันนี้ก็ยังไม่สามารถทำอะไรแนวรับของเลสเตอร์มากไม่ได้ครับ จบครึ่งแรกครับเลสเตอร์สองแมนยูศูนย์นะครับมาดูไฮไลท์ในครึ่งแรกกันนะครับ นี่ครับ ประตูขึ้นนำของเลสเตอร์ครับ จากเจมี่วาร์ดี้ครับ ยิงเข้าไปเลยครับเสาแรก ประตูสอง อ่ะยังครับจังหวะนี้ยัง เมดิสันครับกดด้วยซ้ายครับแต่ว่าเดคอา ปินปัดทิ้งออกไปได้ แล้ว ประตู สองศูนย์ เอดิดี้ คงสะบัดมาแล้ว อีแวนสกิดนิดเดียวครับโอ้โหแต่ดีพอที่จะเป็น สองศูนย์ ครับ นี่คือสถิติในครึ่งแรกครับ เลสเตอร์ครองบอลเยอะกว่าโอกาสก็เยอะกว่าครับแล้วก็เป็นฝ่ายที่ ได้ประตู นำถึง สองศูนย์ นะครับเอาละครับ ไปชมเกมในครึ่งหลังกันต่อครับที่ King Power Stadium ครับ Leicester City กับ Manchester United นะครับครึ่งแรก เลสเตอร์ นำ แมนยูไนเต็ด สองศูนย์ นะครับ ครั้งล่าสุดที่ เลสเตอร์ ชนะ แมนยูไนเต็ดได้นี่ต้องย้อนไป วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน ปี สองพันสิบสี่ ครับ เกมนั้นเนี่ยเลสเตอร์ชนะแมนยู ห้าสาม นะครับ เมติสันครับให้มาชินเวล แฮร์รี่บาร์นส์เสียไม่โดนครับวาบิซาก้าบาร์นส์เปิดเสาแรกได้โคดิวาดี้แต่เบาครับ <laughs> เข้ามือเดเคอา เปลี่ยนออกมาครับสั้นๆกับลูกชอ มาที่เฟร็ด เฟร็ดวางติดริคาโดอาโยเซ่เปเรส เทเลมันส์ เมดิสันครับย้อนไปที่ริคาโดอาโยเซ่เปเรสริคาโดอาโยเซ่มาที่เทเลมันส์แล้วตักไปไม่ล้ำด้วยริคาโดเปเรร่า เมดิสันให้ริคาโดเปเรร่าครับต่อส้นไปอาโยเซ่เปเรสเปิดแล้ว <laughs> ล้ำหน้าก่อนแล้วครับเจมส์ทางด้านแฮร์รี่บาร์นส์นะครับ ผมเปลี่ยนออกครับยูริเทเลมันส์แล้วส่งทางด้าน เดนิสปลาสครับลงไป เดเคอาร์ครับเปิด เปิดมา ไม่แม่นกับมาเซียวครับบอลของเลสเตอร์เลยครับ เอดิดี้ ตรงกลางครับปลาด เมดิสัน เชนเบลครับให้ปลาด เดนิสปลาดเปิดวาบิสาก้าหมงหลักได้ลินเดเลิฟวาบิสาก้าเฟร็ดย้อนไปที่แม็กควาย ลูกชอ มาติสย้อนมาที่ลูกชออีกครั้งมาติส โรนัลโดเฟรนเดส เปิดขวางมาที่กรีนวูด จ่ายย้อนมาเฟร็ดกลับมาที่กรีนวูดอีกครั้งหนึ่ง เฟร็ด พยายามหาจังหวะหาพื้นที่ครับของฝั่งแมนยู มาเซียล ทางขวาบาบิสก้าให้มาเซียล กรีนวูดไม่ผ่านชินเวลครับลูกทุ่มของ แมนยูครับ กรีนวูดทุ่มมา เดสันดักได้ครับบอลเป็นของเลสเตอร์แล้วชินเวล อีแวนส์แมดิสันครับ ชินเวล ไปที่แฮร์รี่บาร์นส์ เข้ากลางครับเอ็นดีดีเมดิสันให้มาแฮร์รี่บาร์นส์ เอ็นดีดี บาร์นส์ ปราด แน่นเลยครับพยายามหาพื้นที่ครับ ปราด ไปขวาครับอายุเซเปเรสแล้วแตะสั้นๆให้เดนิสปราดเสียบไม่อยู่แล้วไหลให้กับทางจิมมี่วาร์ดี้ในกรอบวาร์ดี้เปิดติดแม็กควายวาร์ดี้ปราดแล้ววาร์ดี้บาร์ดี้อายุเซเปเรสโอ้โห สามประตูต่อศูนย์โอด ไปแล้วครับโอด สกอร์ขาดเลยครับ โอ้ตอนแรกแม็กควายพยายามจะโมสลัด นี่ก็โมสลัดไม่อยู่ครับนี่ก็เจอทีมเก่าครับแม็กควาย โอ้โห ซัด โล่งๆครับโอ้โห ตวัดยิงครับยูเซเปเรส โอ้โหหมดสิทธิ์เลยครับ เอ อาร์ โอ้โหเหลือเชื่อครับ สามศูนย์ ไปแล้วครับโอ้โห แล้วโดนเปลี่ยนออกครับแฮร์รี่บาร์นส์ ส่งทางด้าน ไรเกรครับลงไป
Leicester City goal! Number seventeen, Ayoze Perez.
เฟร็ด กรีนวูด มาที่มาติส เหลือ ยี่สิบ นาทีครับ แมนยู ตามหลังอื้อเลยครับ สามศูนย์ แต่รูปเกมนี่ เป็นเลสเตอร์ เรียกว่าครองเกมดีกว่าสร้างโอกาส จบสกอร์ก็ดีกว่าแล้วก็นำถึง สาม ประตูนะครับ วันนี้แทบจะไม่ค่อยมีงานนะครับทางด้านแคสเปอร์ชไมเคิล แต่คุณพ่อนี่ก็คือปีเตอร์ชไมเคิลเนี่ยเป็น ผู้รักษาประตูของ manchester united นะครับก็อยู่ในยุคที่ยูไนเต็ดได้ทริปเปิลแชมป์นะครับปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เอดีดียาวไปแล้วครับบอลของแมนยูครับวาบิซาก้าย้อนไปที่ลินเดเลฟ โดนบีบครับแล้วเปิด ออกข้างครับเป็นลูกทุ่มของเลสเตอร์ โดนเปลี่ยนออกครับเนมิยามาซิตแล้วก็ส่งทางด้านสกอตแม็กโทมิเน่ครับลงไป ชินเวลทุ่มมาครับ ซนชูให้เมดิสันแดนกลางครับเอดีดีให้มาปราด ปราดออกซ้ายชินเวล ชินเวล โดนกับกรีนวูดเอาไปได้ครับกรีนวูดให้วานบิซาก้ากรีนวูด อารอนวานบิซาก้า มาที่เรนเดอร์เลฟ สั้นๆกับแม็กควาย แม็กโทเมเน่ เปิดมาเจมส์ให้ลูกชอครับ มาเซียล มาเซียลเปิดทางขวาครับ ได้ครับวานบิสอ่ะเป็นกรีนวูดครับขออภัยกรีนวูดย้อนมาที่วานบิซาก้ากรีนวูดวานบิซาก้า โดนจิ้มโดยเกรย์นะครับเกรย์แล้วจิ้มให้วาร์ดี้รอเพื่อนเติมครับเบดิสัน ให้มาที่เอดีดีเบดิสันครับทางซ้ายโดยเกรย์ย้อนมาชินเวล เบดิสัน เอดีดีครับเกรย์เอดีดี กลับมาที่ชินเวลอีกครั้งนะครับเกรย์ เกรย์โดนกรีนวูดแซะจากด้านหลังฟาวครับลูกฟรีคิกของเลสเตอร์ โอ้โหแล้วโดนเปลี่ยนออกเลยครับบรูโน่เฟร์นันเดสแล้วส่งทางด้านโอเดียนอิกาโลลงไปครับ วันนี้ฟอร์มไม่ออกครับบรูโน่เฟร์นันเดส ลูกฟรีคิกของเลสเตอร์เมดิสันเปิดมาแล้วได้คนอโยเซ่ <laughs> มาเข้าซอง เด เค อาร์ ครับ วานบิซาก้าครับให้มาที่กรีนวูด กรีนวูดโดนจิ้มทิ้งโดยชินเบลครับลูกทุ่มของแมนยู กรีนวูดทุ่มมาครับอิกาโลให้มาวานบิซาก้ากรีนวูด วานบิซาก้าให้กรีนวูดครับแมตต์เมเน่ออกขวาวานบิซาก้า จะมีประตูไข่แตกไหมครับของทางแมนยูแม็กควายไหลแล้วครับให้ ทางด้านกรีนวูดติดไรเกรแต่ยังได้อยู่ครับ
King Power Stadium, will you please give
กรีนวูดจ่าย ย้อนมาที่วานบิซาก้า
a round of applause for today's man of the match,
วานบิซาก้า ย้อนไปอิกาโล
number nine,
เฟรด
Jamie Vardy.
เฟรดเปิดโค้งมาก็ติดริคาโดเปเรล่า ยังเก็บได้ครับอิกาโลให้มากรีน วูด
The fourth official has indicated there will be a minimum of three minutes of added time.
ทดสามนาทีครับอิกาโลเปิดมาแม็ก ควายไหลให้แม็กโทมิเน่แม็กควาย มามาเซียลตวัดพลิกแล้วก็ไม่ผ่านซอนยุนชูครับอีเวนเคลียร์เคลียร์ไม่ขาดแม็กควายให้กับมาเซียลโฮโหแล้วซ้ำได้ครับตีไข่แตกได้ครับ หนึ่งประตูต่อสามครับจากอองโตนี่มาเซียลจังหวะนี้ เคลียร์ไม่ขาดเองเหมือนกันครับของทางเลสเตอร์ครับ โอ้ <laughs> อย่างน้อยก็ ตีไข่แตกไล่มาได้ครับของทางแมนยูนี่ครับแม็กควายมงตะวันให้กับมาซีเอลครับยิงติดชไมเคิลก่อนแล้วก็มงซ้ำเข้าไปครับ ปัดไม่ออกครับชไมเคิล อาจจะมาช้าไปครับ ประตูตีไข่แตกครับ เวลาก็เหลือไม่เยอะครับ นี่ครับ นาทีที่ เก้าสิบ ครับ มาซีเอายิงให้อาโคก ตีไข่แตกไล่มานะครับ เป็น หนึ่งต่อสาม ครับ ของทางแมน ยูไนเต็ดนะครับ
Goal for Manchester United, number nine, Anthony Martial.
เป่าเลยครับผู้ตัดสิน โอ้โห เก้าสิบบวกสาม ครับ มาซีเอาตีไข่แตก แต่สุดท้ายก็ไม่ทันนะครับ เป็นเลสเตอร์ซิตี้ครับ เอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ สาม ประตูต่อหนึ่งนะครับ Man of the Match วันนี้ก็น่าจะเป็นวาร์ดี้แหละครับเอาครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ครับ กด Subscribe ที่ช่อง GOTJISIRI Channel ด้วยนะครับ ถ้าหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยทุกท่านด้วยนะครับ มาคอมเมนต์ติชมกันได้นะครับ ท่านใดอยากรับชมผู้ไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมานะครับ ในช่วงที่ไม่มีบอลให้ได้รับชมกันนะครับ อย่าลืมนะครับวันเสาร์นี้นะครับ จะมีไลฟ์สดช่วงสามทุ่มครึ่งครับ มีประเด็นอะไรที่น่าจะเอามาพูดคุยกันเดี๋ยวรอติดตามกันนะครับ ส่วนทาง FIFA 20 นี่ก็ใครอยากรับชมผู้ไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมานะครับ โอเค ลาทุกท่านไปเลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามนะครับ สวัสดีครับ